จะได้น้อมนำเอาซึ่งสาระธรรม ในคัมภีร์อภิธรรม วิสุทธิมรรค ปริเฉทที่สี่ มาแสดงแก่สาธุชนให้มาฟังเกี่ยวกับเรื่องของปฐวีกสิณนิเทศ ซึ่ง จะได้กล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสมาธิภาวนา วันนี้ก็จะได้กล่าวในส่วนของ ในหน้าที่สองร้อยสามสิบเจ็ด ว่าด้วยการพยุงจิตให้ร่าเริงในสมัย ที่ควรให้ร่าเริง อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องชี้ว่า นักปฏิบัติธรรมหรือผู้ปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เป็นคนลักษณะ ยิ้มไม่เป็น ตายด้าน หรือว่าไม่รู้จักความสุขของโลก ความจริงแล้วผู้ปฏิบัติธรรมต้องการความสุขหวังความสุข ไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแต่มองโลกในแง่บวก มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ที่มันเป็นความจริง คือว่าสามารถใช้ประโยชน์ กับการมีอยู่ของกิเลสกับการมีอยู่ของกายของขันธ์ที่ไม่จีรังยั่งยืนนี้ หา ธรรมอันเป็นอมตะหาธรรมอันประเสริฐ หาธรรมอันเลิศ ให้เกิดขึ้นบนความไม่แน่นอนของสังขาร บนความไม่แน่นอนของชีวิต บนความไม่แน่นอนของความเป็นอนิจจัง ของกายใจนี่แหละ ให้ได้ธรรมที่ประเสริฐกว่าดีกว่าเลิศกว่า โดยอาศัยกาย ใจที่เป็นของไม่เที่ยงไม่จีรังนี้ คนที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนั้น ท่านมองเห็นโทษของ ของกามของสังขารในส่วนของกาม แต่ว่าท่านก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ว่า ปฏิเสธเสีย โดยสิ้นเชิงว่าไม่ยอม ใช้ประโยชน์ของความมีอยู่ของกามให้เป็นคุณ แต่ท่านได้ใช้ประโยชน์ ของกามที่มีอยู่ให้เกิดคุณ ก็ยังเอา ผลผลิตแห่งกามคือรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย เอามาใช้ให้เป็นคุณเป็นฐานขององค์ภาวนา เป็นฐานของบุญเป็นฐานของกุศล เป็นฐานของสมาธิจิต ดังนั้นการที่เราทั้งหลายได้มา พิจารณาถึงตัวนี้เราจะเห็นว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ท่านเห็นความจริง ท่านหมายถึงว่ามองเห็นโลกที่เป็นไปตามความเป็นจริง แล้วก็ ใช้ความเป็นจริงที่มีอยู่นี้ให้เกิดคุณค่าสูงสุด มองประเทศไทยในปัจจุบันนี้ถ้าเราพูดกันโดยทั่วไปที่ว่า ประเทศไทยกำลังวิกฤตทุกด้าน ถ้าเราช่วยกันมองความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงของประเทศไทย นะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจการเมือง การปกครองทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็มาเรียกว่า สังคายนากันใหม่ มา ปรับปรุงกันใหม่ให้เป็นสังคมไทยที่เป็นที่ยอมรับของทุกๆส่วน คือพวกที่อนุรักษ์สุดโต่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตนเองจะต้องแก้ไข นะไม่ว่าจะเป็นสถาบัน ไหนๆก็ตามแต่สถาบันสงฆ์สถาบันศาสนา สถาบันชาติ ตลอดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ต้องมองตัวเองตามความเป็นจริงว่า อะไรเป็นส่วนที่จะต้องแก้ไขกัน แล้วก็ช่วยกันแก้ไข อย่างนี้นะเขาเรียกว่ายอมรับความเป็นจริงแล้วก็ช่วยกันแก้ไข อันไหนที่มันเป็น เรื่องที่ว่าตนเองอาจจะได้ประโยชน์สูงสุดมีจากกิจนี้แต่ว่ามันเป็นกิจที่มันเป็นอกุศลเป็นความเลว ก่อให้เกิดโทษในวันข้างหน้า แม้ว่าจะเป็นประโยชน์ที่จะพึงมีพึงได้ของเราจะยอมเสียสละกันไหม ยอม เสียประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนมาก เสียประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เสียสละประโยชน์ส่วนสถาบันเพื่อ ให้สถาบันอื่นๆเขามีส่วน ที่จะได้รับผลประโยชน์บ้าง จะได้ไหมอันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ คนไทยเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าสถาญาติโยม สมณะนักบวชหรือชาวบ้านทั่วไป ข้าราชการทหารตำรวจองค์กรทุกส่วน สถาบันทุกสถาบันนั่นแหละนะ จะต้องหันกลับมาแก้ไขตนเองกัน แล้วว่าก็ปรับปรุงกันยอมรับความเป็นจริงกัน ในสิ่งที่ว่าเมื่อสังคมมันก้าวไปถึง อย่างนี้นะประเทศไทยจะอยู่อย่างไรเมื่อโลก เขาก้าวหน้าไปอย่าง ไปอย่างนี้แล้วนะ เราประเทศไทยเราจะปรับตัวอย่างไร การก้าวหน้านี่อาจจะเป็นก้าวหน้าเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง ตลอดถึงว่าศีลธรรม ถ้าเขาเสื่อมโทรม เสื่อมทราม มันไม่ดี และเราจะรักษาของเราได้อย่างไร หรือว่าสิ่งใดที่เราขาดเหลือขาดไป เราจะฟื้นฟูให้มันมีขึ้นมาได้อย่างไร มันก็ต้องมองกันหลายๆแง่หลายมุมทีเดียว มันจึงจะก่อให้เกิดคุณ อันนี้แม้แต่การเจริญกรรมฐานภาวนา ก็เหมือนกันก็คือว่าเราเองจะต้องมีการ พยุงจิตตนให้ร่าเริงในสมัยที่ควรร่าเริงเนี่ย ท่านจึงตั้งคำถามว่าข้อว่าโยคีบุคคล ย่อมพยุงจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรร่าเริงนั้นคือทำอย่างไร คำตอบท่านก็บอกว่าการใดคือเวลาใดเนี่ยโยคีบุคคลนั้นมีจิตไม่เบิกบาน เพราะการขวนขวายในปัญญา ย่อหย่อน หรือเพราะไม่ได้รับความสงบสุข การนั้นย่อมพยุงจิตนั้นให้สลด สังเวช นะย่อมนึกถึงความสิ่งที่ควรแก่สังเวช โดยการพิจารณาถึงสังเวควัตถุแปดประการ สังเวควัตถุแปดประการนั้นได้แก่ ชาติ ชรา พยาธิมรณะ เป็นสี่ แล้วก็ทุกข์ในอบายเป็นที่ห้า ทุกข์มีวัฏฏะเป็นมูลราก ในอดีตเป็นที่หก ทุกข์มีวัฏฏะเป็นมูลรากในอนาคตเป็นที่เจ็ด ทุกข์มีการแสวงหาอาหารเป็นมูลรากในปัจจุบันเป็นที่แปด และโยคีบุคคลย่อมพยุงจิตนั้นให้เกิดความเลื่อมใส ด้วยการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ อีกสถานหนึ่งด้วย โยคีบุคคลย่อมพยุงจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรร่าเริงด้วยประการฉะนี้ หมายความว่าเมื่อเราตั้งอยู่ในความประมาท เมื่อเกิดความประมาทใน การดำเนินชีวิต เช่นว่า เรามีความคิดว่าเรานั้นอยู่ในวัยหนุ่ม หรือว่าเรามีความคิดว่าเรายังแข็งแรง ยังไม่เป็นอะไร กิจในแง่ของการปฏิบัติภาวนานั้นเอาไว้ก่อน กิจอื่นนั้นต้องทำ งดเว้นเสียจากการฝึกฝนอบรมภาวนา ก็ให้มานึกถึงความไม่แน่นอน เรียกว่าสังเวคธรรมเนี่ยสังเวควัตถุนะ การที่โยคีบุคคลเมื่อ มาน้อมถึงว่า เมื่อเรายังมีความ เกิดความแก่ ความเจ็บและความตาย ความทุกข์ในอบายความทุกข์ในสังสารวัฏและความทุกข์ที่จะต้องแสวงหาเรื่องปากเรื่องท้อง เป็นภาระมากมายนะ ส่วนที่ว่าเราจะได้ บำเพ็ญภาวนาเพื่ออย่างน้อยที่สุดไปบังเกิดในทุกอย่างว่าพรหมโลกเนี่ย พรหมโลกนี้ทุก แห่งความแก่ ทุกแห่งความพยาธิคือความเจ็บป่วยย่อมไม่มีละ ชาติทุกข์ก็เพียงแค่ว่าทุกข์เกิด มรณะทุกข์ทุกข์ดับนั้นเป็นทุกข์อันเล็ก อันเพียงชั่วแค่ลัดนิ้วมือ ฉะนั้นความเป็นอยู่ในพรหมโลกย่อมประเสริฐ หรือว่าถ้าเรานึกถึง ธรรมะเบื้องสูงขึ้นไปว่าเมื่อเรามีสมาธิดีแล้ว เป็นฐานของวิปัสสนา ที่จะเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึง พระนิพพานซึ่งเป็น บรมสุขที่ไม่ต้องมีความทุกข์เกิดทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตาย ทุกข์ในอบายทุกข์ในวัฏสงสารทุกสิ่งทุกอย่าง ดับลงเพราะความสิ้นไปซึ่งอาสวะกิเลส อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวคุณธรรม ที่จะทำให้เรานั้น น้อมไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ นะฉะนั้น ชาติทุกข์ ใช่ป่ะ เราเคย เกิดมาแล้ว นะเรานับภพนับชาติไม่ไม่ถ้วน นะ และชาติปัจจุบันนี้เราเดี๋ยวนี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ตอนนี้เป็นเพศชายเพศหญิง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้มาบวชเป็นพระเป็น สงฆ์เป็นชีเป็นอะไรอย่างนี้ เนี่ย ตอนนี้เราได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเราจะต้อง ต้องเกิดอีกหรือนี่นะ แล้วถ้าเกิดนี่เราจะเกิดเป็นอะไรเนี่ยนะ จะต้องไปเกิดเป็นอบายสัตว์ หรือจะต้องเกิดเป็นเทพเทวดา อะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย ที่มันเป็นของไม่แน่นอนทั้งนั้นเลย ชาติทุกข์คือทุกข์เพราะชาติทุกข์เพราะการเกิดขึ้นมา เนี่ยมันจึงเป็นทุกข์อันยิ่งใหญ่ ที่โยคาวจรหรือว่าผู้ปฏิบัติ ที่จะพึงเห็นว่า ถ้าเรายังไม่มีกุศลธรรมที่ อย่างกรณี ฌานกุศลนะหรือว่ามหาคตกุศล รูปฌานกุศลเนี่ย เราก็จะต้องมาเกิดเป็น เทวดาเป็นมนุษย์ หรือว่าถ้าเกิดทำบาปทำกรรม ก็จะได้ไปเกิดเป็นอบายสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ซึ่งสถานะ เหล่านี้เป็นสถานะที่ ไม่ประณีตเลย เพราะเป็นผลของกิเลสของกามของอกุศลของกามตัณหา เป็นธรรมะฝ่ายต่ำ เมื่อมองถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าเออตัวเราเนี่ยก็ยังอยู่ใน ห้วงแห่งสังสาระ แห่งกาม ยังไม่พ้นจาก กามตัณหาไปได้ ซึ่งเราจะต้องมาเสวยวิบากคือผลแห่งกามนี้ เช่น ได้มาเกิดเป็นเทพเทวดาทั้งหลายบ้าง ได้มาเกิดเป็นมนุษย์บ้างก็นับว่าเป็นสุคติดีอยู่ แต่ก็เป็นของที่มี อานุภาพน้อยมีโทษมาก ถ้ายิ่งถ้าเกิดพลั้งเผลอไปทำบาปกรรมอกุศลทั้งหลาย ได้ไปบังเกิด ในภพภูมิที่ต่ำกว่านั้นอีกเป็นเดรัจฉาน เป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกขึ้นมา ก็ยิ่งที่จะเลวร้ายมีไม่มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญกุศลที่ควรจะทำ ก็ไม่มีโอกาส อันนี้เป็นสังเวคธรรมที่เราจะทำให้เราบากบั่นว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมาจมปักอยู่ใน กิเลสกรรมวิบาก แห่งของในส่วนของสังสาระเบื้องต่ำนี้นะ ที่เราเรียกว่าเหตุทิมสังสาระคือ เป็นสังสาระในชั้นกามภูมิ คือได้เกิดเป็นเทพบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นอบายสัตว์บ้าง ซึ่งไม่ดีเลย และที่สองคือบางทีเราก็น้อมนึกถึงชราที่ทุกข์ ความแก่ชรายกตัวอย่างมนุษย์นะหรือสัตว์เดรัจฉาน เมื่อยังหนุ่มสาวก็ดูดีดูงาม แต่พอเมื่อแก่ชราหนังเหี่ยวฟันหักผมงอก นะอวัยวะส่วนในส่วนนอก ก็รู้สึกบกพร่องไม่สมบูรณ์ เป็นมีของที่ไม่จีรังยั่งยืน หาสาระประโยชน์ ที่แท้จริงไม่ได้ ได้คุยกับให้ข้อคิดกับโยคีผู้มาปฏิบัติว่า คนเรานั้นนะ เมื่ออายุมากแล้วเนี่ย จะทำอะไรมันก็ไม่ได้ดังใจ สมัยเราเป็นเด็กเราไป อาบน้ำเล่นน้ำที่แม่น้ำ ผ่าน บริเวณหมู่บ้านของเราเราก็อาจจะว่ายน้ำเล่นตั้งแต่ฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้น ดำผุดดำโผล่เป็นที่สนุกสนาน จนเราเติบใหญ่เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว แม่น้ำนั้นก็ไม่ได้กว้างกว่านั้นหรือบางทีจะแคบด้วยซ้ำไป แต่พอเราสูงอายุแก่ ชราแล้วแม่น้ำก็สายเดิมนั่นแหละที่เราเคยว่าย ผ่านไปได้สบาย แต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะว่ายไปสู่ฝั่งโน้นได้แล้ว เพราะสภาพของร่างกายมันแก่ชรา ไม่ได้ใช่ว่าแม่น้ำนั้นกว้างมากกว่าเดิม แต่มันก็ไม่มันก็แค่นั้นแหละ แต่กำลังของเรามันไม่ไหวแล้วถ้าขืนว่ายไปก็อาจจะจมลงเสียระหว่างก่อนจะถึงฝั่งก็ได้ อันนี้คือว่าความชราเมื่อมีมาถึงแล้วมันก็ไม่ยั่งยืน เมื่อยามหนุ่มแน่นเราอาจจะขึ้น ต้นไม้จนถึงปลายถึงยอด แต่พอแก่ชราแล้วแม้แต่ คนต้นก็ขึ้นไม่ไหวแล้ว นะตอนที่เราเป็นเด็กเราอาจจะขึ้นจนถึงยอดหลังคาบ้าน แต่พอเราสูงอายุแล้วก็ขึ้นไม่ไหวแล้วนะ ตอนเป็นหนุ่มเราขึ้นบันไดได้ถึงยี่สิบสามสิบขั้นได้สบาย แต่แก่ชราแล้วก็ต้องเกาะต้องกำต้องลากสังขารขึ้นไป ถ้าจำเป็นต้องขึ้นบันไดสู่ชั้นที่สูงเนี่ย อันนี้คือเรียกว่าความไม่จีรังยั่งยืนของสังขาร เมื่อเราน้อมนึกถึงอย่างนี้แล้วเราจะได้ไม่ประมาทว่า ต้องมีความบักบั่นให้กำลังใจตัวเองว่าเราจะต้อง บักบั่นต่อสู้หรือ ที่จะนำตนเองนี้เข้าไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นให้ได้ นี่เรียกว่าชราเมื่อมาเยือนแล้วก็ต้อง เป็นของที่ไม่แน่นอนนึกถึงความความเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็จะได้ ปล่อยวางนะปล่อยวาง พยาธินะความแก่เจ็บป่วยนะ แล้วเรามองดูความเป็นจริงนะ เอามนุษย์เราเนี่ยแหละเป็นประมาณแหละนะ เมื่อคนเราป่วยไข้ไม่สบาย การงานอะไรก็ทำไม่ได้แล้วนะ แม้เขาจะมีทุนหรือว่ามีผลตอบแทน มีสินทรัพย์อะไรมากมาย ให้เราได้มีโอกาสขวนขวายแต่ว่าเมื่อป่วยไข้หมดโอกาส จะเดินทางไปต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาคต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองก็ไปไม่ได้แล้ว เพราะร่างกายป่วยร่างมันไม่อำนวยให้แล้วป่วยไข้บางคนเป็นโรค เช่นโรคมะเร็ง หรือว่า โรคอื่นใด นะโรคหัวใจ โรคเบาหวานโรค ปอดโรคอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่เราไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไกลได้แล้วหรือทำธุรกิจการเงินใดๆได้แล้ว สินทรัพย์ อันจะพึงมีพึงได้ที่จะพึงมีพึงได้ มันก็หมดโอกาสแล้ว นี่เราเรียกว่าพยาธินะ ความป่วยไข้ มันทำให้เรานะหมดโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ควรทำ มรณะความตาย นะ เมื่อเรายังเป็นอยู่เนี่ยเรายังทำนั้นทำนี้ทำคุณทำประโยชน์อะไรต่อมีอะไรได้มากมาย แต่พอความตายเนี่ยมาถึงมัจจุเนี่ย หมดโอกาสแล้ว ที่บางคนจะเซ็นสัญญากันในวันพรุ่งนี้แหละนะ ก็มาตายซะวันนี้นะหมดโอกาสที่จะทำธุรกิจเงิน ร้อยล้านพันล้านอย่างนี้เป็นต้นนะ ความตายมาถึง ได้เสมอ คือมัจจุความตายนั้นเขาไม่ได้เกรงกลัว ต่อบุคคลนั้นจะว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นเศรษฐีคฤหบดี เป็นสมณะนักบวช เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ที่ว่ามีเวทมนต์คาถาขลังนักนะ ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอะไร ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า ทำยังไงก็ไม่ตาย แต่สุดท้ายก็ต้องมาตายมรณกรรม เข้าสู่โลง หรือว่าคนไอเสือนั้นเสือนี้ที่ว่า ถูกลูกปืนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไม่กระคายผิวหนัง แต่คนเหล่านั้นเสือเหล่านั้นก็ตาย ตายเพราะแก่ชราไม่มีใครฆ่าให้ตายก็ตายเพราะแก่ชรา ตายเพราะโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียน มรณะนั้นจึงขจัดมหาโจรนะ เรียกว่าขจัดมหาโจรได้อย่าง ที่ว่าไม่มีใครขจัดมาได้แต่ก็สามารถขจัดได้นะ มหาโจรที่ว่า ข้าราชการทหารตำรวจทั้งหลาย ไม่สามารถจัดการเขาได้แต่มัจจุราชจัดการเขาได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในในที่ปลอดภัยที่สุดนะ มีบริวารห้อมล้อมมีผู้ป้องกันมากมาย ไม่ให้ใครมาถึงตัวเขาได้แต่ มัจจุราช เอาเขาได้ โรคภัยแค่เจ็บเอาเขาได้เพราะโรคภัยแค่เจ็บนั้นเกิดขึ้นกับตัวเขา มัจจุราชเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกบุคคลภายนอกเลย อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า สังเวคธรรมความ ตายเนี่ยนะ เมื่อมันยังไม่มาถึงเราเราก็ควรที่จะ ฝึกฝนอบรมประพฤติปฏิบัติ ให้ได้ซึ่ง อนุสติเนี่ยนะ ให้เราได้อนุสติคือนึกถึงแล้วก็พยายามที่จะฝึกฝนอบรม ให้เห็นความไม่แน่นอนของสังขารว่า เราจะต้องตาย ต้องเกิดอีกไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติ นะที่จะเป็นเหตุให้เราต้องทุกข์ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีความแก่ชรา นะความที่เป็นผู้คนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวหายไปความงดงามความสวยงามมันหมดไป พยาธิเบียดเบียนนะ บั่นทอนกำลังความแข็งแรงให้หมดไป สุดท้ายก็มรณะความตายก็มาถึง เมื่อเรานึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะได้ รีบทำความดีทั้งหลายต่อไป เวลาการบรรยายธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร